สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับผมจากการดูคลิปวิดีโอบนมือถือนะครับตรงนี้ก็เป็นการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับจำนวน 200 บาท เข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงนะครับและตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินที่ผมได้รับเข้าบัญชี Truemoney Wallet นะครับจำนวน 200 บาทนะครับในวันที่ 11 ตุลาคมนะครับผมครั้งล่าสุดเลย ใครที่อยากมีรายได้เสริมฟรี Truemoney Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับจากการดูคลิปวิดีโอ YouTube นะครับผมทำเงินแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวจะอัปเดตให้ในคลิปนี้เลย ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการดาวน์โหลดกันเลยว่าต้องดาวน์โหลดตรงไหนอย่างไรนะครับสำหรับการดาวน์โหลดตัวแอปนะครับผมเราต้องเข้ามาดาวน์โหลดในส่วนของ Google นะเพราะว่าใน Google Play Store เนี่ยไม่สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยให้เราเข้าผ่านตัว Google ได้เลย จากนั้นนะครับผมให้เราทำการพิมพ์ชื่อค้นหานะครับตามนี้เลยนะครับชื่อแอปเนาะ Daily Video แล้วก็ต่อท้ายด้วย APK นะครับตัวแอปเนี่ยจะเป็นไฟล์ APK นะครับผมแล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลดอันแรกนะดาวน์โหลด Daily Video APK นะครับสำหรับ Android ตัวแอปนี้เนี่ยจะดาวน์โหลดได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าแอปแบบนี้เลย วิธีการติดตั้งดาวน์โหลดนะครับก็ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับที่เป็นไฟล์ APK เนาะกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับก็สามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนวิธีการสมัครไว้แล้วนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะโอเคนะครับพอเราดาวน์โหลดหรือว่าสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยถ้าของใครนะครับยังเป็นเมนูภาษาอังกฤษอยู่นะครับให้เรามากดที่เมนูที่ 5 ได้เลยนะครับที่เป็นรูปคนนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็กดอันแรกเลยนะครับแล้วก็กดอันแรกเหมือนกันนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกอันที่3นะที่มันเขียนคำว่าไทยนะครับตรงนี้เป็นการตั้งภาษาไทยนะครับสำหรับขั้นตอนต่อมานะครับผมก็คือการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้ตรงรูปดินสอเนาะเราจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ ถ้าเรามีรหัสโค้ดจากการเชิญเพื่อนของเพื่อนมาเนี่ยก็เอามากรอกลงในช่องนี้ได้เลยนะครับรับคะแนนเพิ่มเติม 1,500 เหรียญทอง จะใส่ของใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องของผมคนเดียวนะมีของใครก็ใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนการใช้งานนะครับในส่วนของแต่ละเมนูนะครับใครที่เคยติดตามนะครับหรือว่าได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วในส่วนของการรีวิวนะครับตัวแอปเนี่ยผมได้อัปเดตรีวิวก็ไปหลายครั้งในส่วนของการสมัครการใช้งานต่างๆนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตการถอนเงินครั้งล่าสุดให้นะครับอยากจะอัปเดตการจ่ายเงินของตัวแอปนั่นเองนะครับเมนูที่1นะครับก็เป็นการดูคลิปวิดีโอจากตัว YouTube เลยนะครับผมที่เป็นการสมัครเชื่อมต่อกันจากแอป YouTube นั่นเองการใช้งานก็เหมือนในแอป YouTube เลยนะเป็นการดูคลิปวิดีโอต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมได้กดติดตามไว้นะสำหรับช่อง YouTube ต่างๆที่ผมกดติดตามไว้นะอันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่อยู่ใน YouTube นะครับช่อง NR Sport นะครับลงไว้เมื่อ 1 วันที่แล้วนะหรือจะเป็นขอบสนาม Prime Time นะครับเป็นข่าวกีฬาฟุตบอลนะครับไลฟ์สดนะเมื่อตอนเที่ยงทุกวันนะครับก็ stream ไปเมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ วิธีการดูก็กดเข้าไปเลย พอเรากดเข้ามาดูคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับ ตรงเหรียญทองตรงนี้เห็นไหมจะมีเหรียญทองอยู่นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญทองตรงนี้ที่เราจะได้รับคะแนนในแต่ละช่วงเวลานะครับ ตั้งแต่ 2 นาทีถึง 180 นาทีนะครับ อันนี้คือการดูคลิปวิดีโอ ต่อมาเรามาดูที่เมนูที่2นะครับ ในส่วนของเมนูที่2เนี่ยมันจะเป็นการถอนเงิน และก็การทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติม เรามาดูที่การถอนตรงนี้นะครับ ในการถอนเงินเนี่ยผมจะถอนเงินทุกวันอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าผมมียอดการถอนเยอะขึ้นนะครับ มันไม่สามารถถอนได้ภายในครั้งเดียว มันจะถอนได้แค่ครั้งละ 10 ถึง 200 บาทนะครับ 1 วันถอนได้ 1 ครั้ง สูงสุดมันถอนได้แค่ทีละ 200นะครับ ผมก็จะถอนครั้งละ 200 200 ทุกวัน เพื่อที่จะอัปเดตการถอนเงินครั้งล่าสุดให้ว่าทางแอปเนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ในการถอนเงินนะครับ ถ้าเป็นผู้ใช้งานใหม่ครั้งแรกเลยเนี่ยเขาจะให้เราทำภารกิจโดยการดาวน์โหลดตัวแอปทำภารกิจก่อนนะครับ ถึงจะทำการถอนเงินได้ ส่วนตัวนะผมทำไปแค่ 1 ครั้งในการดาวน์โหลดแล้วก็ทำการถอนมาเรื่อยๆ ในการถอนเนี่ยผมถอนไปทั้งหมด 7,000 นะครับ 7,800 บาทแล้วนะ ในการถอนเงินตั้งแต่เริ่มเล่นมาเดือนกว่าๆก็จะครบ 2 เดือนแล้วนะครับ เรามาดูที่บันทึกการถอนเงินนะครับ บันทึกการถอนเงินเนี่ยในเดือน 10 นะ ก็คือวันที่ 11 นะครับ คือวันนี้ที่อัดคลิปนี้อยู่นะครับจำนวน 200 บาทที่ผมถอนไปนะ ตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนอยู่เลยนะครับในส่วนของการถอนเงินเนาะของตัวแอปนะ ดูตัวรูปนะครับ แล้วก็ยอดเงินที่ผมถอนนะครับ แล้วก็เป็น True Money Wallet ที่แจ้งเตือนเข้ามา 200 บาท ทางแอปเนี่ยก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมในวันที่ 11 เดือน 10 นะ นี่คือการถอนเงินครั้งล่าสุดของผมนะครับ ต่อมานะครับการทำภารกิจในเมนูที่ 2 ตรงนี้เนี่ยเราก็เลือกทำภารกิจได้เลยจะเป็นแอปไหนก็ได้ เราติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วก็เข้าไปทำภารกิจนะครับ เมนูที่3นะครับจะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะ เราสามารถไปทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนต่อได้ กดตรงจุด 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกนะครับ หรือว่าแชร์ไปยังช่องทางต่างๆ ได้เลยนะครับในการแนะนำเพื่อน เมนูที่4นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นรางวัลใหญ่นะครับที่เราสามารถรับเงินรางวัลได้จากการเชิญเพื่อนเนาะ ถ้าเราเชิญเพื่อนเนี่ยมันจะได้รับสิทธิ์ในการกดตรงนี้นะครับนี่ครับกดตรงนี้นะ ถ้าเรากดครบ 100% เนี่ยมันจะเป็นเงิน 300 บาท 1 วันกดได้ 2 รอบนะครับ รอบละ 25 คนในการเชิญเพื่อนนะครับ รวมทั้งหมด 1 วันเนี่ยคุณจะต้องแนะนำเพื่อนให้ได้ 50 คนอย่างน้อยนะในการกดตรงนี้นะครับ 50 ครั้งนะครับผมวิธีการกดตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับว่าต้องกดตรงไหนอย่างไร แล้วก็ได้อัปเดตในส่วนของยอดเงินที่ผมได้กด แล้วก็ได้รับเป็นคลิปให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ในช่องนะ นี่คือการทำการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวแอป Daily Video นะครับยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะทุกคน ใครที่ยังมีแอปอยู่ก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ ส่วนใครที่ยังไม่มีก็ลองไปดาวน์โหลดตามที่ผมสอนไปเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับการดาวน์โหลดตัวแอปนะครับผมเราต้องเข้ามาดาวน์โหลดในส่วนของ Google นะ เพราะว่าใน Google Play Store เนี่ยไม่สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ วิธีการดาวน์โหลดเนี่ยให้เราเข้าผ่านตัว Google ได้เลย จากนั้นนะครับผมให้เราทำการพิมพ์ชื่อค้นหานะครับตามนี้เลยนะครับ ชื่อแอปเนาะ Daily Video แล้วก็ต่อท้ายด้วย APK นะครับตัวแอปเนี่ยจะเป็นไฟล์ APK นะครับผมแล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลดอันแรกนะดาวน์โหลด DailyVideo APK นะครับสำหรับ Android ตัวแอปนี้เนี่ยจะดาวน์โหลดได้แค่มือถือ Android เท่านั้นนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าแอปแบบนี้เลย วิธีการติดตั้งดาวน์โหลดนะครับก็ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับที่เป็นไฟล์ APK เนาะกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับก็สามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนวิธีการสมัครไว้แล้วนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะโอเคนะครับพอเราดาวน์โหลดหรือว่าสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยถ้าของใครนะครับยังเป็นเมนูภาษาอังกฤษอยู่นะครับให้เรามากดที่เมนูที่ 5 ได้เลยนะครับที่เป็นรูปคนนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็กดอันแรกเลยนะครับแล้วก็กดอันแรกเหมือนกันนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกอันที่3นะที่มันเขียนคำว่าไทยนะครับตรงนี้เป็นการตั้งภาษาไทยนะครับสำหรับขั้นตอนต่อมานะครับผมก็คือการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้ตรงรูปดินสอเนาะเราจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ถ้าเรามีรหัสโค้ดจากการเชิญเพื่อนของเพื่อนมาเนี่ยก็เอามากรอกลงในช่องนี้ได้เลยนะครับรับคะแนนเพิ่มเติม 1,500 เหรียญทองจะใส่ของใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องของผมคนเดียวนะมีของใครก็ใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนการใช้งานนะครับในส่วนของแต่ละเมนูนะครับใครที่เคยติดตามนะครับหรือว่าได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วในส่วนของการรีวิวนะครับตัวแอปเนี่ยผมได้อัปเดตรีวิวก็ไปหลายครั้งในส่วนของการสมัครการใช้งานต่างๆนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตการถอนเงินครั้งล่าสุดให้นะครับอยากจะอัปเดตการจ่ายเงินของตัวแอปนั่นเองนะครับเมนูที่1นะครับก็เป็นการดูคลิปวิดีโอจากตัว YouTube เลยนะครับผมที่เป็นการสมัครเชื่อมต่อกันจากแอป YouTube นั่นเองการใช้งานก็เหมือนในแอป YouTube เลยนะเป็นการดูคลิปวิดีโอต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมได้กดติดตามไว้นะสำหรับช่อง YouTube ต่างๆที่ผมกดติดตามไว้นะอันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่อยู่ใน YouTube นะครับช่อง NR Sport นะครับลงไว้เมื่อ1วันที่แล้วนะหรือจะเป็นขอบสนาม Prime Time นะครับเป็นข่าวกีฬาฟุตบอลนะครับไลฟ์สดนะเมื่อตอนเที่ยงทุกวันนะครับก็ stream ไปเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วนะครับวิธีการดูก็กดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาดูคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับตรงเหรียญทองตรงนี้เห็นไหมจะมีเหรียญทองอยู่นะครับแล้วก็จะมีเหรียญทองตรงนี้ที่เราจะได้รับคะแนนในแต่ละช่วงเวลานะครับตั้งแต่2นาทีถึง180นาทีนะครับอันนี้คือการดูคลิปวิดีโอต่อมาเรามาดูที่เมนูที่2นะครับในส่วนของเมนูที่2เนี่ยมันจะเป็นการถอนเงินและก็การทำภารกิจในการรับคะแนนเพิ่มเติมเรามาดูที่การถอนตรงนี้นะครับในการถอนเงินเนี่ยผมจะถอนเงินทุกวันอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าผมมียอดการถอนเยอะขึ้นนะครับมันไม่สามารถถอนได้ภายในครั้งเดียวมันจะถอนได้แค่ครั้งละ10ถึง200 บาทนะครับ1วันถอนได้1ครั้งสูงสุดมันถอนได้แค่ทีละ200นะครับผมก็จะถอนครั้งละ200 200 ทุกวันเพื่อที่จะอัปเดตการถอนเงินครั้งล่าสุดให้ว่าทางแอปเนี่ยยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับในการถอนเงินนะครับถ้าเป็นผู้ใช้งานใหม่ครั้งแรกเลยเนี่ยเขาจะให้เราทำภารกิจโดยการดาวน์โหลดตัวแอปทำภารกิจก่อนนะครับถึงจะทำการถอนเงินได้ส่วนตัวนะผมทำไปแค่1ครั้งในการดาวน์โหลดแล้วก็ทำการถอนมาเรื่อยๆในการถอนเนี่ยผมถอนไปทั้งหมด 7,000 นะครับ 1,800 บาทแล้วนะในการถอนเงินตั้งแต่เริ่มเล่นมาเดือนกว่าๆก็จะครบ 2 เดือนแล้วนะครับเรามาดูที่บันทึกการถอนเงินนะครับบันทึกการถอนเงินเนี่ยในเดือน 10นะก็คือวันที่ 11นะครับคือวันนี้ที่อัดคลิปนี้อยู่นะครับจำนวน 200 บาทที่ผมถอนไปนะตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนอยู่เลยนะครับในส่วนของการถอนเงินเนาะของตัวแอปนะดูตัวรูปนะครับแล้วก็ยอดเงินที่ผมถอนนะครับแล้วก็เป็น True Money Wallet ที่แจ้งเตือนเข้ามา 200 บาททางแอปเนี่ยก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมในวันที่ 11 เดือน 10 นะนี่คือการถอนเงินครั้งล่าสุดของผมนะครับต่อมานะครับการทำภารกิจในเมนูที่ 2 ตรงนี้เนี่ยเราก็เลือกทำภารกิจได้เลยจะเป็นแอปไหนก็ได้เราติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราแล้วก็เข้าไปทำภารกิจนะครับเมนูที่3นะครับจะเป็นในเรื่องของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะเราสามารถไปทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนต่อได้กดตรงจุด3จุดตรงนี้นะครับแล้วก็คัดลอกนะครับหรือว่าแชร์ไปยังช่องทางต่างๆได้เลยนะครับในการแนะนำเพื่อนเมนูที่4นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นรางวัลใหญ่นะครับที่เราสามารถรับเงินรางวัลได้จากการเชิญเพื่อนเนาะถ้าเราเชิญเพื่อนเนี่ยมันจะได้รับสิทธิ์ในการกดตรงนี้นะครับนี่ครับกดตรงนี้นะถ้าเรากดครบ 100% เนี่ยมันจะเป็นเงิน300 บาท 1 วันกดได้ 2 รอบนะครับรอบละ 25 คนในการเชิญเพื่อนนะครับรวมทั้งหมด 1 วันเนี่ยคุณจะต้องแนะนำเพื่อนให้ได้ 50 คนอย่างน้อยนะในการกดตรงนี้นะครับ50 ครั้งนะครับผมวิธีการกดตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปสอนไปแล้วนะครับว่าต้องกดตรงไหนอย่างไรแล้วก็ได้อัปเดตในส่วนของยอดเงินที่ผมได้กดแล้วก็ได้รับเป็นคลิปให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ในช่องนะนี่คือการทำการเชิญเพื่อนนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวแอป Daily Video นะครับยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะทุกคนใครที่ยังมีแอปอยู่ก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ส่วนใครที่ยังไม่มีก็ลองไปดาวน์โหลดตามที่ผมสอนไปเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ